มื้อนี้เงินเดือนออกแล้ว พาทุกคนมากินข้าวอยู่ร้านบุฟเฟ่ไทยเนาะ นี่ มากินซี้นกินปลาหมึก กินผักทุกคน บำรุง เดือนละเทื่อ เดือนละที กินตลอดบ่ได้หมดโต โดนๆกินเทื่อหนึ่งเนาะ มื้อนี้เงินเดือนออกก็เลย พาอ้ายน้องเฮ็ดเวียกนำกันเนาะสามคนมากินหมูกระทะ นี่กับเสี่ยว กับเสี่ยวกับอ้ายผู้หนึ่งเนาะสามคน นี่ อยู่ร้านบุฟเฟ่หมูกระทะไทยเนาะ มาเด้อมากินหมูกระทะนำกันแซ่บๆเนาะ กินแล้วก็แอ๊บจักหน่อย พอย่อยกินต่อ นี่แหละความสุขของการเฮ็ดเวียก เดือนละที เดือนละเทื่อ พอบำรุงร่างกายเนาะ ให้มีแรงสู้งานต่อ ก็แซ่บอยู่ทุกคนเนาะ กินเต็มที่เลยนะ นี่ฮ้อนๆเลย มีกุ้ง มีปลาหมึก มีหอมเหี่ยมหลายอย่างทุกคนเนาะ มีหมู มีงัว ของขวัญเงินเดือนออกเนาะ ของขวัญตัวเอง เพิ่มพลังชีวิต สู้ต่องาน กับเป๊ปซี่ทุกคน กินกับเป๊ปซี่แซ่บๆ กินเหล้ากินเบียร์บ่ได้สิบ่มีแรงเฮ็ดงาน กินบุฟเฟ่ต์ก็ต้องกินกับเป๊ปซี่นี่แหละแม่แนวเนาะ มีแรงแล้วบัดนี้นะ